สวัสดีครับอยู่กับผมแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิว map ที่ผม เล่นนะครับ ก็จะเป็น map One Piece นะครับ เราบอก map ที่มันชื่อว่า waek Piece นะครับ ตอนนี้ ได้มีอัปเดตเจ็ดแล้วนะครับ อันนี้ผม อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้อยากจะโม้นะครับ ผมเพิ่งเล่นได้สองวันนะครับ ผมมี มีเคียวแล้วนะ เคียวแล้ว ก็แบบเงินแค่นั้นนะครับแล้วผมคิดว่าแบบนี้ฟาร์มเงินได้ ส่งผลแพงนะครับ อืม แล้วค่าหัวผมก็ เอ๊ะเนี่ยเนี่ยเอาจริง โอเคนะครับ ผมก็มารีวิวแบบที่ผมเล่นใครนะครับ โอเค อัปเดตใหม่ยังไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไร ดูช่องอื่นแล้วกันครับ บ๊ายบาย เออ จะมีคลิป คลิป คลิป อะไรนะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ลองย้อนไปก็น่าจะรู้เอง บ๊ายบาย